เบนซ์นะครับ W202 นะครับทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ ของเก่าลูกค้าเป็นน้ำเต้าสีดำดอกยาวรุ่นเก่านะครับ ดอกที่จะทำใหม่เป็นดอกโครเมียมนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเป็นการลงทะเบียนกุญแจรีโมทดอกใหม่นะครับ ผมได้ถอดตัว เบ้ากุญแจสตาร์ทนะครับ ออกมาทำการอ่านข้อมูลเพื่อลงทะเบียนกุญแจรีโมทดอกใหม่นะครับ ตอนนี้ก็อ่านข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไป ประกอบ เบ้าคืนที่เดิมแล้วก็ทดสอบสตาร์ทนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากลงทะเบียนกุญแจรีโมทดอกใหม่เรียบร้อยนะครับ เสียบกุญแจ บิดกุญแจ on สตาร์ทครับ ติดใช้งานได้เหมือนเดิมเรียบร้อยนะครับ กุญแจเก่าก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เสียบกุญแจ ปิด on สตาร์ทครับ กุญแจเพิ่ม กุญแจรถหาย บิดกุญแจสตาร์ทรถไม่ได้นะครับ เรียกใช้บริการได้นะครับ ทดสอบกดรีโมทนะครับ สังเกตจากไฟเลี้ยวนะครับ ล็อก เปิดใช้งานได้ปกตินะครับ